สวัสดีครับพี่น้อง เปิดคลิปวันนี้พาพี่น้องเข้าป่าหาเห็ดครับ ป่าเพกย่างงามเลยครับพี่น้องแนมสุดลูกหูลูกตา
กูสั่งบ่พอเป็นหมู่กูได้ถ่ายลงเฟซลง ผิดแน่นอน
พี่น้องเพิ่นก็หาครับป่าเพกกันหน้าหนา เห็ดงูออกครับพี่น้องเห็ดงูออกแล้ว
เจ้าอย่าเฝ้าบอกเพิ่นไหลให้ผู้ข่อยได้หลายๆก่อนนะ เฮ็ดอีหยังนั่น
เห็ดงูเริ่มออกแล้วครับผม เริ่มเป็นไข่ดอกบานนะก็มีเนี่ยครับ ดอกตุ้มๆ เพิ่งจะออกมื้อนี้มื้อที่สองแล้วครับเห็ดงู หลังจากเห็ดผึ่งมันสิว่ายไปครับ นี่พี่น้องเพิ่นมาหาเก็บเห็ดครับผม
พวกเราก็ที่หนากันเด้อ
พี่น้องเห็ดมันสิเป็นลักษณะแบบนี้ ยามมันออก
มีหน่อยก็มีดำจากมาที่บัดแม่
นะครับผม นั่นครับ
ฮะ
เห็ดเห็ดอันนี้เขาเอิ้นเห็ดเห็ดน้ำหมากบ่ เห็ดน้ำหมากหรือเห็ดหยังหรอกครับ นี่ครับผมเห็ด นี่ดอกหนึ่ง มันสิ มันบานคักแหละครับ เป็นเห็ดน้ำหมากล่ะ ชื่อมัน อันนี้ผมหูจักอยู่เห็ดอันนี้ เห็ดน้ำหมากอะ เห็ดน้ำหมากเห็ดกอเห็ดอันนี้ผมหูจักอยู่ มันจะมีเห็ดแปลกๆครับผม ที่ว่าบ่เคยเห็นแต่ว่าพี่น้องเพิ่นก็เอาอยู่ เห็ดเห็ดหยังคิด เห็ดเผิงอิหยัง จงองจะเงียงนี่แหละครับชื่อมันแปลกๆเขาเจ้าก็เอาครับผมดอกน้อยๆ แต่มันเริ่มสิไหวแล้วครับผมเห็ดละโงกมันสิออกแล้ว ครับผม แตกไปคนละทิศคนละทางครับผมเอากวางเอาโคกไงโคกสนามบินครับพี่น้อง โคกสนามบินค่ายเปรมน้ำพองครับ เหียนก็หลายหลาย เขาป่าครับผมมื้อนี้ บ่แม่นเขาป่าหรอกเขาซุปเปอร์มาร์เก็ตครับผมหา อาหารตามฤดูกาลครับผม หน้าเห็ด พี่น้องตามชนบทบ้านนอกเฮาสิประมาณนี้แหละครับ หาอยู่หากินบ่ได้ซื้อหรอก อาหารตามฤดูกาลครับผม ขึ้นโคกขี้หินแล้ว นี่ครับพี่น้องเห็ด เห็ด เห็ดอันนี้ อันนี้ผมหูจักอยู่นี่ ชื่อมันชื่อว่า เห็ดผึ่งเขา เห็ดผึ่งเขาครับผมนี่ ดอกใหญ่ ดอกใหญ่ดอกงามครับเห็ดผึ่งเขา นี่เห็ดนี่เห็ดน้ำหมาก ที่แดงๆแบบนี้เอิ้นเห็ดน้ำหมากครับ เก็บหอมรอมริบไปเรื่อยๆครับผม เนี่ย มันบ่เป็นหมู่บ่เห็ดผึ่งเขาแต่เก่ามันเป็นหมู่อยู่เด้ครับพี่น้อง แต่เก่ามันเป็นหมู่เด้ ผมเห็นอยู่นี่ มาหาแนหมู่มัน จักแล้ว ถามมันมันก็บ่ปากมันปากกือเฮ็ดปากกืออยู่นี่ ว่ามีหมู่ว่าก็เซยอยู่
เคยได้บ่
เอ้า
ขอบคุณค่ะ
มัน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 บานมันบานแล้ว
อืมบานแล้ว
แต่ว่ามันบานมันก็บ่คือเห็ดอันนี้เห็ดอันนี้
เนี่ย
มันสิแข็งอยู่
จ้ะมันบ่คือเห็ดอัน
แม่นบ่มุน
บ่คือเห็ดเผิงเทียม
ผึ่งเทียนเป็นแบบใด
นี่ดินี่ดินี่ นี่ นี่เห็ดเผิงเทียม
เอ้าบางคนก็ว่าสังนองๆวันนี้ไปเรื่องเทียน
ไม่ มันคนละแบบ
เตี้ย
งาน
เฮ็ดผึ่งเทียนเตี้ย อืม อ่าได้ความรู้อีกแล้วหนึ่งครับ
ดอกดอกน้อยๆเหลืองๆเขาเอิ้นเห็ดเผิงเทียม
เห็ดผึ่งเทียน
จ้ะ
เห็ดผึ้งเทียน
แม่น ขมมาเอ้ยเห็ดขมก็ได้เห็ดขมแล้วไม่น่าเอาเนาะ
พี่น้องเพิ่นมาหาเห็ดครับ
นี่นี่เขามาดอนนี้ได้เท่านี้แหละนี่
เบิ่งยายเพิ่นหมานอยู่เด้ครับพี่น้อง
อืม หาเอิดหาอยากไรไปใช้กระเลย นั่น
ป้าจิโธ นี่เห็ด
นี่ละเพิ่นไปเอาเฮ็ดอัน
เบิ่งครับ
มองคุณว่าเอาเก็บมาหมดไป
ไป
เห็ด
บ่เลยไปเนี่ยไปพ่อไม่แปะอยู่นั่นแหละ
เออ เนี่ยมา
พ่อได้แกง
เห็ดเห็ด
อันนี้จะไปข้อหมูอยู่แล้วตัว
เนี่ยนะ
พูดนี่บ่
นี่แหละ
อยู่นี่ติ
เห็ด
อาจะตูจะเฮ็ดถึงอันนี้
นี่ละงูอ่อน
คุณให้เรางงอ่ะ
เห็ดอะงูก็นี่เห็ดอะงูขาวเนาะ
เฮ็ดอันนี้ก็ได้ เฮ็ดนี่ก็ได้
นี่ทำพระพระ
จ้า
โอ้เห็ดนี่ก็กินเป็นติเดี๋ยวผมขอเบิ่งนี่เด้อครับ
เฮ็ด กินเป็นเบิด
ท่านจ้า
อืม มึงดูมันกิน
น้ำพัน
ได้บ่เนี่ยมันบ่ได้มันดอกบาน
อันนี้แม่นี่เห็ดนี่มันกินเป็นตินี่
เออเฮ็ดทำ
เป็น แกงแซ่บ
เขาเอาไปเฮ็ดจังไดบัดนี้
ฟาง
เอาไปแกงปลาล่างล่างแล้วก็นั่นจ้ะ
เฮ็ดทำฟาง
ล้างออกติ
ล่างออก
โอ้ย
อืม
ผมอันนั้นนั่น
นั่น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 
โอ้ให้แบบนี้
นั่นนั่น
โอ้ย สมัยข้าวอยู่บ้านผมอันข้าวเป็นเด็กหน่อยนี่
อืม
พากันเตะเหรียญพากันอันนั้นเนี่ยเอาไปเอาไปหยอกกันแหมไปเหรียญแหม
แม่นแต่กี้
นั่น
เก็บไปได้หลายไปวี่ใส่กันแหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้มันอืดมันเลย
อืม
เอาคนยางมันบ่ได้กินอืม
คนละว่ามันกินบ่เป็น เห็ดหำฟ้านเพิ่นเอิ้น
นี่เสียงไรเราแล้วมันเสียงยิ่ง
ฟ้าน ไล่เพิ่นก็ไล่ใส่ทางในจั่งใดบุ
ตีหูทั้งในตี
อืม
ที่ดอนได้
นี่เห็ดนั่น
เห็นอีดอนล่ะติ
เห็นไหมมัน
ติได้บ่ เห็นอันนี้ติ
ดอกงามงามครับพี่น้องเห็ดเผิ้งตับเต่าบ่เพิ่นเอิ้น
เฮ็ดละโงก
ไข่ก็มีครับผมเห็ดละโงก
ออกอึดออกอยากแล้วเฮ็ดก็เลย
งามๆครับ
อืม
เบิ่งแม่ยายเพิ่นครับพี่น้อง เบิ่งผู้เฒ่า ผู้เฒ่ามันกับเห็ดครับผม
วันนี้ใช่เจ็บใช่
โอ้เห็ดอันนี้มันก็ มันดอกตูมๆอยู่ตัวนี้
จ้ะ
เออ นี่ล่ะบ่เห็นมาง่ายตัวคันบ่อั่น
มันมันชื่อเห็ดเผิ้งหยังก่อนนี่
สละงอง
เฮ็ดเพิ่งบองงอง
เจ้าอยู่ไสคือเขียวดีแท้
นี่บ่ สะลองงองบ่นี่
จ้ะ
อืมสละงอง
นี่ อยู่บางข้องน้ำมั้ง
โอ้สะลองงองมันเป็นแบบนี้
จ้ะ
โอ้ยเห็นกับยุงแม่เอาใจใส่แล้วกันเก่า
โอ
คน
อันนี้
้
แตกไปไสแน่บ่มันบ่มีเห็ดเห็ดบ่ออก
มันเฮ็ดเพิงไผ่
เห็ดเผิ้ง
หลาย
นี่นี่เฮ็ดเพิงไผ่นี่
ฝ้าย เห็ดเผิ้ง
นี่
ขามันบ่นี่มันมีแต่ขามันเนาะ
ขา นี่ดินี่ดอก อัน ได้ไงเอาอยู่ในหลุม
โอ้ มันดอกใหญ่ตัวนี้
ไปแม่นทางยากหลายก็ขึ้นทางเก่าเด้ขึ้นไปแม่น
อืม
เห็ดเผิ้งฝ้ายติ
ทางดำเพิ่น
ว่ามันเผิ้งเขา
บ่ได้ได้อัน
มันคนละอันเนาะ
เฮ็ดอันขมหลาย
แต่ว่ามันมันมันเฒ่าก็จริงแต่ว่ามันก็แข็งอยู่เนาะ
จ้ะ
มันบ่มุนคืออันนั้นเนาะ
นั่น
เห็ดอันนี้เห็ดเผิ้งขมบ่นี่
จ้ะ
ผมแหล่ๆนั่น
นี่คือผม
เห็ดเผิ้งขม โอ้ได้หลายอยู่เด้อครับพี่น้อง
หลาย หา
หลายอยู่ครับผม
ตัวแนวนี่ล่ะ
เพิ่นมาแต่เช้าพุ่นครับ
อือมาแต่เช้า
มาหันครับพี่น้องเพิ่นแตกมาหลายๆครับผม
โอ้เวลามัน
มันโคกมันอ่าวกว้างครับพี่น้อง ไผมาก็สิได้อยู่ ป่าเพกอยู่ในป่าเพก ป่าเขกงามๆนะ
หมุนบ่เห็นกันดอกพี่น้องเอ้ยนะ
บ่เห็นอีหลีเนี่ยนี่ขนาดแนมไปเห็นแต่หัว <laughs> มันงามเนาะช่วงเห็ดเพาะออกมันบ่งามปานนี้เด้
พอคุณได้คันเห็นจากเห็นโมก็
โอ
คืนโค้นแล้วหาหมองโค้นดิน
น
หาขึ้นต้นไม้เอา
ก็
<laughs> ขึ้นต้นขึ้นต้นไม้ติหาพ้นสูงๆติ
ปั้นกินข้าวอีนั่นมา
ตลาดแน่เลย
ปั้นกินข้าวจะข้ามเกิน
เอ้าก็น่ะ
เอาเติมพลังครับเติมพลัง
โมละแน่
เออเพิ่นไปหาโลดแม่เพิ่นไปหาโลด
ยายเพิ่นมาแต่เช้าครับ
มันว่าเขาก็ออกบ่
เติมเติมพลังครับผม
เออมากินข้าว
เพิ่ม
ที่เราในกาไปนี่ละ
เติมพลังงานครับผมยายเพิ่นสิกินข้าว
ไปไปเปิดหูก็ได้เท่าละ
ก็แล้วตัวก็ได้
อืมนะปั้น
เพิ่นได้หลายอยู่ครับ
จำแก้วตัวมาโขกมา
จำแก้วติ
เออโขกไป
โอ้บักใหญ่บักกว้างครับพี่น้อง จะได้หมานบ่หมานบ่ครับ ห้วยคือว่าบ่มีเห็ด
บ้านที่ยังได้ราคามันคือว่ามี
มาโดนไป
มาตั้งแต่เช้าครับ
ใส่ผมขอเบิ่งแหน่ครับ
บ่มีเห็ด
คือคุ้มมาย่างดี
มันอันจริงแง่เขา คุ้มแบบนี้มี
โอ
ไม่ได้เห็ดไม่ได้เห็ดขม
้ เห็ดขม
ได้เห็ดละโงก
เห็ด
ไข่หาวไข่นี่
เห็ดละโงกเห็ดละโงกขาวบ่เห็ดละโงกขาวเนาะ
เห็ดละโงกขาว
เห็ดผึ่งคืองามแต่เห็ดผึ่งมัน เอิ้นเห็ดผึ่งหยัง
เห็ดเพิ่งขมตรง
เห็ดผึ่งขม
แต่แซ่บกว่า
แบบเดียวกันบ่ก็เห็ดผึ่งยูคา
เอออันเดียวกันนะครับแต่ตรงนี้มันหนา
อันเดียวกันเนี่ยบ่ อันนี้มันหนาติ
มันสมบูรณ์
โอ้ไข่งามเนาะ ไข่งาม
อาจจะจับหนึ่งเป็นหนึ่งบอกมาเสียตุ้มผู้เฒ่า บ่มีนะข้างเหรอ
มา มานำกันหลายคนบ่
มาหลายอยู่ครับ
โอ้ถือว่าได้หลายอยู่เห็ด
เขาเจ้า
ดอกงามๆหึ
บ่เขาเจ้าเตรียมนะว่างั้น บ่เขาเจ้ามาเตรียมจังนึงเนาะ
เขาเจ้าบอกบ่
บ่มาเปิดที่ที่นี่สิ